สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy Korn นะครับ อยู่กับเกม Reverse 1999 ใช่ไหมเออใช่แหละ <laughs> นะครับผมเกม RPG จัดทีมสลับโจมตีนะครับผมก็ประมาณนั้น นะครับ ภาพมันก็น่ารักน่ารักดี นะครับผมอ่ะไปดูกันว่ามันเป็นอะไรแบบไหนอะไรยังไงกันบ้างดีกว่า นะครับ ใครอาจจะชอบ ทรงแนวนี้ก็จัดไปได้เลยนะเดี๋ยวไปดูกัน
実際に。
มาแล้วนะครับว่าอันนี้คืออะไรเนี่ย ของรายวันเนาะ นะครับ แป๊บหนึ่ง อ๋อ โอเค พวกรับรายวันนะครับไม่มีอะไร นะครับอ่ะภาพมาก็จะประมาณนี้จริงๆภาพมันก็สวยนะแต่เครื่องนี้มันกึดๆนะครับก็ตามนั้น <laughs> นะครับก็ เล่นไปได้แป๊บมันก็ไม่แป๊บมันก็พักเลยใหญ่นะครับผมก็งงๆอยู่ครับไม่เป็นไรนะครับผมมาที่ตัวนี้ฮะ Enter the show นะครับผมก็ไปลุยด่านนั่นแหละนะครับผมก็ไปฮะเนี่ยเป็น story นะครับผม นะครับเข้ามาเลยก็คือกดตรงนี้นะครับผม <coughs> นะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ story นะมีโหมด hard ด้วยนะ กดไปปึ้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง นะครับ ซึ่ง จะดูไม่ดูก็ skip ไปนะครับผม
タイムキーパー。
タイムキーパーを置き去りにするわけにはいきません。
ก็มีเสียงพงเสียงภาคด้วยนะก็ดูดีนะดูดีนะ
いけません。一番近い窓から突入しよう。
นะครับก็ skip เนื้อเรื่องไปอะไรก็ได้นะครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย นะครับก็จะมีในเรื่องของเนี่ย เข้ามาฉากต่อสู้นะครับผมก็จัดทีมกันก่อน นะครับซึ่งการจัดทีมก็มี3ตัวละครนะอันนี้จะเป็นผู้ช่วยนะครับผมเดี๋ยวจะออกมาช่วยนะครับ กดเข้าไปนะแบบนี้ ก็จะสามารถเลือกจัดทีมได้นะครับแบบนี้นี่เป็น skill นะครับ ก็จะบ่งบอกอะไรต่างๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามั่วๆเอานะครับ recommend ด่านนี้ก็คือ ใช้น้องคนนี้ กับเนี่ยมีท่าเทิดอะไรอยู่ก็ เดี๋ยวเรากด แป๊บหนึ่งเรากด cancel ก่อน เอาน้องคนนี้ออกไปก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอาน้องคนนี้เข้ามา
Be prepared.
บับ น้องคนนี้ก็เป็นแทน
私だけ
ไปฮะไม่ต้องสนใจ
彼女はいない。
整はお任せを。
โอเค ตัวเกมมันจะเป็นแบบเล่นแบบแนวการ์ด นะ เนี่ยครับ ขยับแบบ3ตานะครับผม3 3 3 3เนี่ย3ครั้งนะเพราะมันมีตัวละครตามนี้ ปึ๊บ นี่ strong นะ ก็คือได้เปรียบนะครับ เราก็คลิกศัตรูนะ คืออันท่าไหนมันได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าแบบ1ดาวไม่ชอบใจนะผมหา skill ที่มันเหมือนหน้าเหมือนกันนะครับผม ก็จะทำการเพิ่มดาวได้นะครับ มันก็จะแรงขึ้นนั่นแหละ นะครับผม มันจะมีบอกนะ attack buff attack attack ด้านล่างตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนี้นะ ปึ๊บ ถ้ามันอยู่ไกลกันใช่ไหมครับ อยากจะ เลื่อนมา มันก็จะเป็น2ดาว แต่ถ้ามันอยู่แบบระหว่างนี้ นี้กับนี้ สมมุตินะ อันนี้กับนี้เป็นภาพเดียวกัน เรากดใช้ skill นี้ครับผม มันจะได้ไม่เสีย ตาไป นะครับ ถ้าเรา move อย่างเงี้ย มันจะเสีย move ไปเลย1อัน เห็นไหมแบบนี้เห็นไหมมันขึ้นมา move มา แล้วก็จะเป็น2ดาวก็จะแรงขึ้น อะไรกันตรงนั้นนะครับผม buff ก่อนแล้วกัน
刃のように。
นะครับ แล้วตามด้วยโจมตีแบบ strong อันนี้เลย เพิ่มนี่
よくわかっ
มันก็จะออก action แบบนี้
So long it is there, and this gives power to thee.
นี่เอา นี่ถ้ามาปุ๊บรวมกันได้ก็อย่างนี้ก็จะจีนะครับผม
問題ありません。
นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ skill อะไรต่างๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเราลองกดดู ค่าคอตั้ง20กว่า อ๋อมันเปลี่ยน อ๋อมันเปลี่ยนนะ เปลี่ยนหรือสลับหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ นะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่ง ถ้าเป็น1ดาวกับ2ดาวเนี้ยมารวมไม่ได้นะ ต้องเป็น2ดาว2ดาวถึงจะรวมเป็น3ดาวนะครับ ก็ค่อนข้าง วุ่นวายหน่อยนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับ สตรองไว้
そうだね。
กดเลยแล้วกันนะผม
よくわかった。
ตามด้วย นี่ ยิง นี่เรา นี่เรา800เห็นไหม ดอก2มันจะแรงกว่านะครับผม เพราะว่ามัน2ดาวนั่นเอง ส่วนนี้จะเป็น skill แบบ น่าจะเป็น skill ไม้ตายนะ ถ้าเป็นแปลกๆเงี้ย เราก็กด เดี๋ยวนะ เลือกตัวก่อน มัน strong พอดีครับ กดใช้ไปเลยฮะ และนอกนั้นก็จะแบบ จะรวมไหม อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับผม ผมไม่สนนะครับผม ไม่รวมฮะ attack อย่างเดียว
うちの矢がキラキラ。
ตีเรา
ターゲットロックオン。
ประมาณนี้ นี่นะฮะ นี่แค่ wave เดียวนะเนี่ย strong 2ไม่ต้องหรอก กดผิดชิปหายแล้ว cancel เนี่ย cancel ได้นะผมไปกดคลิกอันนี้ ปึ๊บผมใช้นี้ดิโอ้แป๊บนึง นี่แล้วกัน
あなたを信じます。
แล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเลยแล้วกันนะผม
よくわかった。
ตามด้วยบัฟอีกหนึ่งที
ライマのように。
ลุย
Sempre caro mito quest'ermo core.
นี่เรา
マルチブレイ
นี่เรา
I know the moon, and this is an alien city.
โอเคครับ เวฟ2นะฮะก็ประมาณนี้นี่สกง skill มาละสอง skill เลยนะครับ เรากดใช้ก่อนเลย1งานนะ
ターゲット位置を発見。
อันนี้ไม่มี strong นะครับผมแต่เราจะใช้นะครับผมไม่สนใจ
まだ見ぬ世界をこの先に。
นี่เห็นไหม 2ดาว2 ดาวจะรวมเป็น3ดาวตรงนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ย เราดูซิว่าเราจะเล่นใครนะครับ มันจะตองเลยใช่ไหมเรากดไปเลย อ๋อกดที่ศัตรูก็ดูความสามารถศัตรูได้นะ เมื่อกี้มันพลาดไปกดครับผมไปลุย
気合
นี่เป็นไง
であります。
พันบวก
Each moment, now night.
จริงๆภาพมันสวยนะ สมมติกว่านี้
ターゲットロックオン。
นี่เราเรียบร้อยฮะ ประมาณนี้ตัวเกมไม่มี auto มั้งนะครับเพราะยังหาไม่เจอเลยนะอาจจะหรือว่าอาจจะต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะฮะ มีเรื่องต่อ skip เลยขี้เกียจดู โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพวก พวกทิกเทิร์กอะไรต่างๆมั้งนะครับผมนะนี่มารับของด้วย อ๋อไม่ใช่มันแค่อธิบายทุย นะครับอันนี้เป็นของรางวัล พวกคล้ายๆพวก เดี๋ยวถ้าทำคะแนนถึงอะไรมันก็จะนี่แหละ นะครับไม่มีอะไรส่วนอันนี้ครับผมมันล็อกอยู่ใช่ไหมถ้ามันมีพวกนี้โผล่เนี่ยเราก็ต้องกดเข้าไปครับผมเพื่อที่จะดู หรือเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าไปแก้ไข บางอันมันจะแบบสอนอะไรสักอย่างเนี่ยเข้าไปท้าทายอ่ะนะครับผม นะเดี๋ยวจะไปเจอเดี๋ยวก็รู้ นะครับประมาณนี้แล้วกัน นะ
雲は天気の予測に使用たる役割。
ดูระบบอื่นต่อเลยกันนะผมด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของตัวละครเราตรงนี้นะครับ
そして。
นี่อันนี้คือการที่จะเข้ามาเพื่อที่จะอัปเกรด ตัวละครให้เก่งขึ้น นะครับซึ่ง
こんにちは。
อันนี้มัน30เซม30 ใช่ไหม
今日のシャツはあなたの瞳によく似合っていますね。
มันก็จะบอกให้ไปตัวนี้ อินอะไรสักอย่างนะผมนะ เราต้องหาของแหละตามนี้เลยกดคลิกเข้ามามันก็จะมีบอกครับผมว่ามึงไปที่ไหนอะไรอย่างนี้ นะครับไปได้หรือยังอะไรเงี้ยถ้ายังไม่ไปไม่ได้ก็ต้องข้ามตัวละครไป นะครับเพื่อที่จะไปอัปเกรดตัวละครอื่นๆนั่นเองนะครับเนี่ยเราก็เปิดปัดไปเลย
おや、もういらしたのでありますか？
ปึ๊บ นะครับเนี่ยครับมีของก็อัพไป นะครับแบบนี้นะครับหมดก็อัพไม่ได้ตามสูตรนะครับตรงนี้เป็นส skill นะ สามารถดูได้นะครับผมส่วนอันนี้ กดเข้ามาเนี่ยก็คือ อัปเกรด skill นะเท่าที่ดูนะ น่าจะใช่แหละ ครับ เพราะมันมีรูป skill บอกอยู่นะครับผม แล้วก็นี่เป็น status รวมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวนี้ ดูเขาเรียกว่าประวัติเนาะ ไซส์อะไรต่างๆนะครับ ก็มีบอกเสียงพากย์ใช่ไหม
また曇っていますね。おやすみなさい。あなたも速やかにお休みください。
item นะครับ เนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆนะครับผม ก็ประมาณนี้มันมีล็อกเลยนะเนี่ยต้องเปิดไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ดูเนื้อเรื่องของ ตัวละครนั้นๆนะครับผมแล้วก็ตามด้วยเนี้ยน่าจะเป็น costume นั่นแหละ ชึบนี่เป็นไง นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะโอเคต่อมาเป็นอันนี้ คืออะไรไม่รู้อันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวลองไปลองมั่วกันเนี่ยครับผม ดูเหมือนเป็นการตกแต่งเกาะอะไรอย่างเงี้ย ออกมารับของรางวัลปะวะ ลองดูหน่อยดิ นี่อะไรไม่รู้ 2% นะครับ รับสิ เหมือนมารับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มี up level ด้วยเนี่ยคือ up level พวก สิ่งก่อสร้างนะครับผมนะ กดเข้าไปนี่อะไรสักอย่าง 10% นะครับไม่รู้กันเดี๋ยวผมลองกดดูก่อน
おアロハ。
อ๋อตรงนี้นั่นเองนะครับผมมีระบบซื้อของด้วย น่าจะซื้อบ้านอ๋อ ซื้อบ้านเรือนมาตกแต่งเกาะอะไรทำนองนี้ เดี๋ยวผมลองดูสักอันหนึ่ง ซื้อมาสิ นิดอะไรสักอย่างหนึ่ง ยังซื้อไม่ได้หรือ ซื้อมันก็ได้ อ๋อตัวนี้ไม่พอขอโทษตามนั้น นะครับก็จะมีหลากหลายแล้วกัน นะครับอันนี้เป็นร้านน่าจะเป็นเหมือนร้านค้าเลย นะครับ เนี่ยใช้เงินเติมกันเข้าไป <laughs> อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกที่ตัวนี้ ชึบสามารถเอาคนลงเข้าไปได้นะครับแต่ว่า ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ edit นะนี่ปึ๊บ นะครับ นี่ฮะเราสามารถ edit สร้างเกาะ เป็นเกาะส่วนตัว ของเราได้เลยนะครับเนี่ย เราจะสร้างอะไรแบบไหนเนี่ยหมุนยังไงก็ แล้วแต่ท่านนะครับ นะครับ ทำบ่อน้ำก่อน เป็นแอ่งน้ำเป็นแอ่งน้ำ จะออกทะเลดีไหม ออกทะเลนิดนึงนี่ นี่เป็นป่าใหญ่ นี่อะไรอย่างเงี้ยก็สร้างไปนะครับก็ไม่รู้ว่ามันได้อะไรหรือเหมือนกัน สร้างไว้เท่ๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นไอซ์แลนด์ของส่วนตัวของตัวเองนะประมาณนี้ นะครับ
役割を持っている。
ต่อมาครับผมด้านล่างก็จะเป็น summon นะครับคือ
そして空気中の湿度にも影響を。
เปิดกาชานั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลย นะครับผมก็จะมีหลากหลายตู้นะครับผมนี่น้องนี้น่าแจ๋วเลย นะครับมีหลากหลายตู้มีหลากหลายตัวละครเนาะ อันนี้น่าจะเป็นอาวุธ อันนี้ก็คงเป็นน้องทั่วๆไป นะครับโอกาสออกมา ลองดูกันครับเรามีอยู่10อัน12อันนะครับไปครับผมการเปิดกระป๋องฮะหมุน หมุนไหม หมุนดิลูก เป็นไง วิ่งเฮ้ยมีว่ะมีแปลกประหลาดมาหนึ่งอันน่าจะเป็น4ดาว5ดาวไหม5 6ดาวเว้ยเฮ้ย โอ้ได้ตัวที่อยากได้พอดี
あら、お嬢さん。
ถือว่าดีฮะ
私に言いたいことが。
นะครับผมอันนี้ก็4ดาวนะ เอาละมีตัวละครเยอะแยะมากมายนะครับผม ยังไงสิ4ดาวเหมือนกัน
ああ。
ก็สามารถเลือกใช้ได้ในแต่ละด่านนะเปิดเลยแล้วกันนะขี้เกียจเสียเวลาไปฮะก็ประมาณนี้ครับผมนี่สีทองมา1เลย นะครับหรือว่าเขาแจกมาเนี่ยเดี๋ยวต้องดูฮะ เลนเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อ๋อเป็นตู้แจกนั่นเองทุย โอเคช่างมันนะครับผมไม่เป็นไร สมมุติเปิดไปมีแค่2อันนะผมก็ต้องไปซื้อ แล้วก็ต้องเสียตรงนี้แทนนะครับเพื่อที่จะทำการเปิดกาชานั่นเองครับไปเลย มี5ดาวไหมมีสีทองอีก1นะครับ มันจะสุดยอดอะไรขนาดนี้ นะฮะ โอเค ประมาณนี้สำหรับกาชาเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยแล้วกันโมโห ลองเปิดนี้ดูสิ ปุ๊บ อ้าวทองมาอีกแล้ว มันต้องเป็นอย่างนั้นนี่ได้น้องคนนี้มาอีกหนึ่งนะครับ นะฮะ โอเคประมาณนี้ นะครับผม
セザンヌの果物かごのある。
生物科。
ก็ไปดูตัวละครกันนิดหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยฮะตัวละครแบบแสงๆเริ่มเยอะแล้ว ก็อาจจะทำให้เล่นลุยด่าน ได้ง่ายขึ้น นะครับ
私に会ったことで
ไม่ต้องห่วงครับเราอัพแน่นอน
得したことも
นะวันนี้
損したこともあったかもしれない。
โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะผม ต่อมาด้านบนตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีกล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง มันคือกล่องรับของนะมารับของ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะได้น้องคนนี้นะครับ ในวันที่8นะ ก็จัดไป วันนี้เขาเหมือนแจกกันเนี่ยให้ไปเปิดกาชาใช่ไหม นะครับ อันนี้ครับผมมา คล้ายๆลูกตู้หรืออะไรคืออะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อเป็น season pass ประมาณนี้ season pass battle pass นะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับ แล้วก็เมลนะผมก็มารับของรางวัลไปนั่นนี่ นะครับ อันนี้คืออะไร เหมือนรางวัลท้าทายนะ มี6 act นะครับผมก็ ท้าทายในแบบ beginning นะครับ หรือแบบรายวันรายเดือนอะไรอย่างเงี้ย รายวันรายสัปดาห์นะครับผม อะไรแบบนี้ นะฮะ โอเค ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม ก็อันนี้คือ warehouse นะครับ มีอะไร10ด้วยเนี่ย อ๋อ เป็นคล้ายๆ อันนี้สิ อ๋อ มีเติมนะ น่าจะเป็นเติมพวกค่า stamina นะครับผม ค่าอะไรสักอย่าง เฮ้ย ลองกดเลยก็ได้นะ ผม use ไปเลยครับ จบ มีให้เลือกนี่ว่า 10 day 10 day ใช่ไหม ผม confirm นี้ หนึ่งอัน โอ้ มัน มีให้เลือกเลยเหรอ มันกาชาตรงไหนวะ ชิดโดงง ผมลองดู เอาตัวนี้ทั้งหมดได้แล้ววะ ว่าไม่รู้คืออะไรนั่นแหละ กดยุดซะเลย โอเคครับ งงจริงอะไรจริง นะครับผม แบงค์นี่คืออะไร ของฝากหรือเปล่า หรือเติมเงิน นะครับ อ๋อ นั่นแหละ มันคือร้านค้านั่นเองนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ3ขีด ก็คือจะมีในเรื่องของ เนี่ย อะไรวะ Story Review นะครับ Low at Last คืออะไรวะ สะสมตัวละครละมั้งนะครับเนี่ยไหมสะสมตัวละครนะครับ แล้วก็อันนี้ ทีวีรุ่นเก่าหรือเปล่า เหมือนตัวละครนะ6ดาวที่แบบซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ มันทุกตัวเลยนี่หว่า ช่างมันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ไปลองดูกันเองระบบเพื่อนเกมนี้ครับผม ก็ add ไปเลยนะเพิ่มช่องเพิ่มชื่อนะครับ add ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ setting เกมนี้นะครับผม มีไม่มากครับก็เนี่ย go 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 นะไปดูที่กราฟิกนะครับผม medium high 60 เฟรมไหมนะอะไรอย่างนี้ low หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็พวกเสียง นะแล้วก็ พวก ภาษานะครับก็มีอังกฤษนะ ส่วนเสียงก็แล้วแต่ชอบนะครับ ประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Reverse 1999 เนาะ นะครับ โอเคครับผม ไปละ